สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ ในเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันมีเกร็ดความรู้มากมายที่น่าสนใจนะคะ และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับคลื่นความถี่ของเสียง ที่เรียกว่า มอสคีโต้ ซาวด์ เสียงคลื่นความถี่ที่บางคนไม่ได้ยินค่ะ มอสคีโต้ ซาวด์ นะคะ คือคลื่นเสียงความถี่สูง ที่จะได้ยินเฉพาะเด็กๆจนถึงวัยรุ่นที่ยังมีประสาทหูที่ดีแต่ไม่สามารถได้ยินได้ในคนที่มีอายุเยอะ เพราะเมื่อคนเราแก่ตัวลงส่วนต่างๆของร่างกายก็จะเริ่มเสื่อมลง ประสิทธิภาพหูของผู้ที่มีอายุมาก จะเริ่มได้ยินเสียงที่มีความถี่สูงลดลงเช่นกัน ปกติแล้วบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป จะไม่ได้ยินเสียงที่มีความถี่สูงมากกว่า 13 หรือ 14 กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งประโยชน์ของ มอสคีโต้ ซาวด์ นะคะ ก็จะมีอย่างเช่นเคยมีนักประดิษฐ์ได้คิดค้นเครื่องมือขับไล่พวกอันธพาล โดยปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูง ซึ่งจะไปดังลั่นสนั่นหู แต่เฉพาะพวกเด็กและวัยรุ่น แต่จะไม่เข้าหูของผู้ที่มีอายุเกิน 30 ปีขึ้นไปแล้ว หรือบางคนนะคะ ก็สร้างริงโทนเสียงยุง ที่ใช้เป็นเสียงเรียกเข้าที่ผู้ใหญ่ไม่ได้ยิน ทำให้ห้องเรียนที่เคยเป็นเขตห้ามโทรศัพท์ กลายเป็นพื้นที่ที่มีความสุขของเด็ก โดยริงโทนเสียงยุงนะคะเลือกใช้เสียงที่มีความถี่สูงเกินกว่าที่หูของผู้ใหญ่จะได้ยิน และในโคนันนะคะก็ได้มีการพูดถึง มอสคีโต้ ซาวด์ คือ โคนันปีที่ 13 ตอนที่ 637 ชื่อตอนว่าเขากิเลนที่หายไปในความมืด และโคนันเดอะมูฟวี่ที่ 18 ปริศนากระสุนมรณะ ใครอยากดูไปหาดูกันได้นะคะ